อ่ะ เอาไปขึ้นซาเล้งมา เอาขึ้นซาเล้งมา มาไหมลูก เพชร พี่พลอยขึ้นแล้วมา เพชรมา เพชรเอ้ย นี่บักนาวเหลือง เออ เฮ้ย เพชร ไม่ใช่พลอย เรียกสิลูก
ไม่
เออ ไม่ ใบไม้ <laughs> มาขึ้นเร็ว ยายจะสตาร์ทแล้วนะ ไป หนูไปขึ้นเร็ว ไปขึ้นเลยค่ะ เออ ดูนะ ดูนะ เอาใหม่ เอาใหม่ ใจเย็นๆ ลูก ใจเย็น เออ โอเค จับดีๆ นะคะ จับดียังคะ จ้า ดีแล้วนะ Let's go. Let's go. Let's go. มา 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 ลงไปเลย ลงไปเลยนะ ลงไปเลยนะ ใครทำกันลงไปเลยนะ ไม่ต้องมาขี่กับยายนะ โอเคไหม ใครพูดยากอ่ะ โอ้ย แม่นางข่อยตากผ้าซะได้แล้ว ยี่ตากข่อยต่อได้แล้วนั่น ฮะ ผม อ๋อ ผมปากกันลูก เออ โทรศัพท์ เดี๋ยวนะ ยายเอากล้องหน้าก่อน แป๊บหนึ่ง นี่ มันจะได้ถ่ายอย่างนี้ นี่ไง นี่ไง ไปขับรถมือเดียวเหรอพี่น้อง เห็นไหม อุ๊ย เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเหรอตา อ้าว อ้าว โอ้ โอ้ บันไดสวย เอา กลับก่อนเดี๋ยวนะ อ๋อ ถึงแล้วเหรอ โอ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง ไม่ต้องลง ไม่ต้องลง มา มา ยายพาไปต่อ มา ต่อ ต่อ พ่อ โอ้ย โอ้ย มันสิเละ มันสิเละ มุกเจ้าว่าสิเละ อย่าจับนะลูกนะ อย่าจับนะคะ ห้ามจับนะคะ โอเค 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 ยายไปก่อนนะ โอเคไปแล้วนะไป มีใครไปกับยายไหม ไปยายจะพาไปเที่ยวนู้น อ่ะขึ้นมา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 เลยมาเลยมา อ๋ออันนี้ปิดเหรอ ระวังระวัง วางลงวางลงวางลง วางลงเลยวางลงเลย วางลง เอามาแม่ มา เร็วๆทำบันไดให้หนูอยู่นะ ตาทำบันไดให้อยู่นั่น มาเรื่อยๆยายไปก่อนเด้อบ๊ายบาย <laughs> รอกันโอ้รอกันเกือบไม่ถึงมาน้องเพชรมาน้องเพชรไม่ต้องไปผสมปูนมา เร็วๆๆไปแล้วนะ เอาไปขึ้นเลยค่ะ ไปขึ้นเลยค่ะเอาเข้าที่ประจำที่ตัวเองเลยค่ะ ที่ตรงไหนคะ เอานั่งข้างล่างเลยเอานั่งข้างล่างเลยนะคะ โอเค ว้า ไปแล้วค่ะ ปลอดภัยดีอยู่นะคะ แดง ตาเติมน้ำมันเท่าไหร่เนี่ย โอเคตาเติมน้ำมันให้แล้ว สนุกไหมคะ สนุก ยายสิพาลาเลาะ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  เลาะไปก็ไปจ้าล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 า มาเลาะไอ้ไอ้แน่ ดูก่อน เอาอิฐทำไว้เพื่อไม่ให้ดินมันพังนะคะ โอ้ไปหักหน่อไม้กันเนาะ แดงมาแดง แดงเร็ว บาย ตอนนี้อากาศดีมากเลย ยายก็จะพาหลานขี่รถนะคะ ขี่รถปึ้งปึ้งปึ้ง กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า ขอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆังคัง